อาบน้ำแล้วดูดิ
จริงๆ
จามจมูกแดงเลย
หอมหอมดมได้ดมได้หอมเลย
ทำไมฉันเคยใส่อันนี้ให้ก่อนนะ
ผมครับไม่เป็นไรครับพี่วันนี้แหละ
ได้เลยเหรอ
ได้แล้วก็เอามา
แต่หนูอ่ะ
พัชระมาขู่แม่ตะวันจริงหรือฝันคะ ถ้าเมื่อกี้ดูนะครับอะไรที่ในจอยเลย พัชระเนี่ยมันหลอกแม่ว่ามันไปที่นู่น เพื่อที่จะให้พระเอกไปตรงนู้นนะครับแล้วมันก็มาจับตัวนางเอกสองคน
ใช่ค่ะ คือมันไวใช่ไหมคะเมื่อกี้ดูยัง แบบเอ้า
เมื่อกี้ดูแล้วงง
ใช่นิดนึงนิดนึง
ไม่ทันใช่ไหม
จะจบแล้วใจหายจัง
ใจหายเหมือนกันครับหายเป็นปี
เฮ้ย
นี่ก็ไม่ได้เจอกันแล้วสิ
หรอ
เราอะไม่ได้เจอสิเรา
หรอว่าละครจบคุณไมค์จะไม่เจอใครเลยเหรอ
เจอต้องเจอเรามีที่ นั่นละ
หึ
<laughs> ที่นี่ไง
อ๋อตอนนี้ตะวันหรือว่าทิวาครับ
ตอนนี้เป็นพี่ไมค์ครับ FC จากมหาสารคามนะครับสวัสดีครับ เสื้อดำคุณนายใส่อยู่คืออะไรฮะ
ไม่ได้ใส่สีดำนะเป็นเสื้อสีกรม
สีกรมนะจ๊ะ
ใช่
แต่ดูเหมือนสีดำเลย มา
ดูทุกวัน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวันจันทร์หน้าตอนจบแล้วนะ วันจันทร์หน้าตอนจบแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปไลฟ์ห้องนู้นก็ได้นะเงียบๆ
ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้แหละ
ไม่นั่งในนี้แหละเดี๋ยวมาพี่ต้ามาอยู่ด้วยกัน ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับอยากรู้อะไรถามได้นะครับทุกคน อยากให้เล่นคู่กันอีกน่ารักมากค่ะ นี่ request ไปในช่อง7เลยนะครับ
ได้ค่ะแต่ว่าคุณไมค์เขาจะเล่นกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
โอ้โหเล่นอยู่แล้ว <laughs> ช่วงนี้ว่างมาก
<laughs>
อยากทำงานแล้วทุกคนคิดถึงกองละคร
ว่าเหมือนกัน
ไม่เชื่อจะถ่ายอยู่เนี่ย
ไม่มี
ปิดกล้องแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้ยก็มีรอออนอีกเรื่องหนึ่งเลยดิ
ใช่ใช่เหลือแค่รอออนอย่างเดียว
โอ้ยอิจฉาจังเลย
แต่ว่างงานนะ
ว่างเหมือนกันว่างตรงกันด้วยนะครับ
อืม
ฝากไปแบบส่งเมสเซจไปใน ของช่อง7ก็ได้นะครับแย่ๆไว้นี่
คุณตะวันพี่ปุ๊กลุกไปไหนคะ
พี่ ถ่ายละครครับถามเห็นยังครับก็เห็นอยู่นั่งอยู่สองคนเดี๋ยวโอ้
<laughs>